ครับ เป็นไงบ้างครับทริป ดำน้ำ
ลอยตั้งแต่สอง สองกอแรก
ได้ดำจริงๆไหม ดำจนตัวดำ
ไม่ดำตั้งแต่ แรก ตอนนี้พยายามมาพัน
ดูนะครับได้ผลเลยครับนี่ โอ้ แดงผิวยังกับ ผิวยังกับ ฝรั่งเลย ถูกใจเลยนะครับนี่ผิวนี่แบบนี้แบบนี้ <laughs> ผิวแทนผิวแทนได้ผิวฝรั่งแล้วครับ ได้แล้วครับผิวแทน ไม่ต้องพูดครับ คาเฟ่คาเฟ่ เราจะรอวอ เออพัดเดินใหม่สิ เดินกันไข่ติดเดินยังไงนะ <laughs>
แค่นั้นทานน้ำเลย
ก็ ก็ก็นั่นนี่มันมีเคสกันน้ำอยู่แล้วแต่นี่ดูเคสกันน้ำมันมีอะไรอยู่
ไม่มีไง มีนะ